เอ้าทิ้งทิ้งระหว่างทาง
เผื่อเขาจะเห็นเราเป็นคนอ่อนหวานแล้วแววว่านะ
ไลฟ์แล้วนะ
The robot is broken.
หนูหนูทิ้งทำไมล่ะลูกหนูกลัวกลับบ้านไม่ถูกเหรอ ฮะ อ๋อเขาดึงขอบทิ้ง ใช่ไหม
But you have to give friend to her. It's so big.
ไอวา
Uh, let's have a after first.
หนูดึงขอบทิ้งเหรอคะลูก
Dinosaurs! Dinosaurs! Bibi, let's go dinosaur over there. You move, you move.
โอ้ <laughs> ขี้มูกจริงด้วยอีใหม่ให้อีใหม่ช่วย
ขาปะปูขาปะปู
ขาปะปูขาปะปู
แรง
โอ้โหเก่งมากเลยลูก
อีกทีนึงครับ
สั่งน้องให้เก่งเนาะ
ว้ายอีกทีนึง
น้องพี่ต้องขู่
จ้าเอ๋
พอเขาว่าล้างจมูกอะ keyword
สองสาวได้กิฟต์แล้วนะคะ อัญญา
It's too heavy. Let me help you.
ใส่ถุงไป
I put it on. I put it on.
มามิ
ไม่ได้
กางกางเกงเขาเป็นกางเกงเขาเลอะหรือเปล่า
Hold
ไม่เลอะเหรอใส่ใส่กางเกงสิคะน้องน้องสาวน้องสาวใส่กางเกงสิคะ ถึงบ้านแล้วนะคะ
ปลาหมึกยักษ์ปุ๊บ
What do we do? Huh?
เยอะ
โอ้ยอันตราย ค่ะ
อย่าฟาดพี่พีลูก
<laughs>
เอ้าปลาหมึกยักษ์หายไปไหนแล้ว
เพราะว่าเธอใช่ไหมเพราะว่าเธอจะไม่ได้ทำคนตาย
เอ๊ะวันนี้น้องพี่เขาพูดคำว่าอะไรนะ เขาพูดคำว่าอะไรนะพี่ปุ๊ก
I'm not I did not
ที่ตอนนั้นที่เมื่อตอนกลางวันที่เขาอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาพูด ก็เพราะเธออะไรเพราะเธออะไรสักอย่าง
ไม่ไม่ไม่เสียใจ
อะไรไอวาทำอะไรลูก
ไม่ใช่อีบาย
ที่เขาว่าน้องสาวอ๋อเธออย่าอย่าอย่าเข้ามาเลยนะ พูดอะไรนะ
เขาเขาเรียกน้องว่าบางทีเขาเรียกว่าเธอไง เธออย่าเข้าอะไร
ที่เขาที่เขาวิ่งหนีเข้าไปในเนี้ย แล้วเขาก็ปิดประตูอ่ะ บีมบีมบีมอยู่ปะ
อยู่ค่ะ
อ๋อ
น้องเขาไปดึงปลั๊กทีวี
อ๋อแล้วเขาพูดว่าอะไร
แล้วเขาก็แบบว่า ไม่ต้องเข้ามาเลยนะ น้องสาวไม่ต้องเข้ามา
น้องสาว
เขาพูดว่าเธอเลยนะเธอไม่ต้องเข้ามาเลยนะ
ไม่ต้องเข้ามา
โอ้โหขนาดเขาตัวใหญ่ขนาดนี้น้องพีอุ้มเขาไหวเหรอเนี่ย
ใช่
ยี่หมายว่าเขาเป็นเด็กดื้อยี่หมายจะทำโทษ
ตื้อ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 
เธอเลยอยู่ เธออยู่ตรงนั้นเลยไม่ต้องเข้ามา
เออ
ใช่ไหม
เอออยู่ตรงนั้นเลยไม่ต้องเข้ามา สวัสดีทุกคน สตาร์ปาร์ตี้ขึ้นเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ของฉันแค่คลิปเดียวเอง
มาแล้ว
วิ ลูกสาวฉัน